ศูนย์ศึกษากสิกรรมธรรมชาติสระแก้ว เป็นแหล่งเรียนรู้ทางการเกษตรแห่งหนึ่งที่เผยแพร่ความรู้ทางการเกษตร โดยใช้หลักกสิกรรมธรรมชาติ บนพื้นฐานแห่งความพอเพียง เพื่อให้การทำการเกษตรมีคุณภาพมากขึ้น และมุ่งเน้นแก้ไขปัญหาความยากจน โดยมีนายสมิทธิ์ เย็นสบาย เป็นผู้ถ่ายทอดองค์ความรู้ต่างๆ อาทิ การคัดพันธุ์ข้าว การผลิตน้ำมันไบโอดีเซล และการสร้างบ้านดิน ซึ่งสามารถช่วยลดต้นทุนทางการเกษตร ให้กับผู้ที่เข้ามาเรียนรู้ได้เป็นอย่างดี
ศูนย์ศึกษากสิกรรมธรรมชาติเนี่ยมันเริ่มต้นจาก การทำงานเกี่ยวกับเรื่องสวัสดิการผู้สูงอายุมาก่อน แล้วต่อมาก็ มาขยับขยายที่ ทำร่วมกับ ศูนย์ศึกษา ศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนมาทำเป็นฐานเรียนรู้ ทางด้านบ้านดิน ที่ต่อมาประมาณสักปี 4950 เนี่ย ทาง มูลนิธิกสิกรรมธรรมชาติก็มาที่ทางศูนย์เราแล้วก็ชักชวนให้เข้าร่วม เป็นเครือข่ายศูนย์ปราชญ์ชาวบ้านแล้วก็ทำการอบรมเกี่ยวกับเรื่อง น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยไปสู่การปฏิบัติ ตอนนั้นก็เลยเข้ามาร่วมเป็นเครือข่ายในนามของศูนย์กสิกรรม ธรรมชาติสระแก้ว ในช่วงเริ่มต้นเนี่ยที่เราตกลงใจว่าจะเข้าร่วมเป็นเครือข่าย ของกสิกรรมธรรมชาติเนี่ย ช่วงแรกเราก็จะมีเรื่อง พออยู่พอกินพอใช้ พึ่งตัวเองได้ของ เกษตรกร รวมทั้งต้องเข้าใจเรื่องหลักกสิกรรมธรรมชาติเนี่ยว่าหลักกสิกรรมธรรมชาติคืออะไรเพราะฉะนั้นองค์ความรู้ในช่วงแรกเนี่ย ก็ต้องบอกว่าในช่วงนั้นเนี่ย คนก็ยังไม่ค่อยเข้าใจ ในเรื่อง การทำ แบบกสิกรรม กับเกษตรกรรมเนี่ยมันต่างกันยังไงแล้วฐานการเรียนรู้พึ่งตนเองตามนัยยะของพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยมันคืออะไร ก็ไม่เข้าใจ เพราะนั้นในช่วงแรกเนี่ยเราก็ต้องส่งคนเข้าไปเรียนรู้อบรม กับทางเครือข่ายกันก่อนคือแต่ละ ศูนย์แต่ละแห่งเนี่ยก็ส่งวิทยากรเข้ามาเวิร์กช็อป ทำความเข้าใจกันก่อน นะครับก็ช่วงแรกๆก็จะเป็นคนเอาถ่าน ทำน้ำส้มควันไม้การทำปุ๋ย การทำเลี้ยงดินให้ดินไปเลี้ยงพืช อันนี้ก็เป็น กิจกรรมช่วงแรกๆการปลูกป่า3อย่างประโยชน์4อย่าง เนี่ยแล้วก็การใช้ธรรมชาติบำบัด ดูแลธรรมชาติเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องที่ในช่วงแรกต้องเป็นเรื่องที่ต้องเรียนรู้กันแล้วก็ ยิ่งเรียนรู้ไปก็ยิ่งได้ประสบการณ์ไปแต่สิ่งที่สำคัญเนี่ยคือการเรียนรู้ทั้งหมดเนี่ยเราได้ชุดความรู้จากชาวบ้านเยอะเหมือนกัน คือจะว่าศูนย์เนี่ยเก่งทุกเรื่องคงไม่ใช่แต่ว่าทำไปเรียนรู้พร้อมไปกับชาวบ้านเรียนรู้ร่วมกันไปนะผ่านมา 4-5 ปีเนี่ยเราก็ต่อยอดองค์ความรู้อีกหลายอย่างพูดถึง เรื่องฐานเรียนรู้ของศูนย์ศึกษากสิกรรมธรรมชาติเนี่ย แน่นอนเรามาจากพื้นฐานการ ทำบ้านดิน หมายถึงว่าเป็นเศรษฐกิจพอเพียง ในด้านเรื่องที่อยู่อาศัยแปลว่า เราทำเกี่ยวกับเรื่อง นำวัสดุ ที่ จากธรรมชาติเนี่ยเอามาเกิดให้เกิดประโยชน์ในการพึ่งตนเองได้อันนี้ก็เป็นฐานสำคัญอันดับแรกเขาเรียกว่าฐานพออยู่ ทีนี้อันที่สองเนี่ย เรื่องฐานพอกินเนี่ย ก็เป็นเรื่องสำคัญ นั้นเราก็เน้นต่อมาเราก็เน้นในเรื่องความรู้เรื่อง การ คัดพันธุ์ข้าว การเตรียมดิน เลี้ยงดิน การ แปรรูปข้าว รวมทั้งการขยายเครือข่าย มากขึ้น อันนี้ก็เป็นเรื่องของฐานเศรษฐกิจพอเพียงในเรื่องพอกินเพราะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท่านทรงตรัสว่าจะทำอะไรก็อย่าทิ้งข้าวอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นเรื่องสำคัญก็คือ เรื่องเกี่ยวกับการฟื้นฟู สิ่งแวดล้อมแล้วก็อนุรักษ์ พื้นที่ลุ่มน้ำเพราะจังหวัดสระแก้วเนี่ยเป็นพื้นที่ลุ่มน้ำของบางปะกงปราจีนบุรีและโตเลสาบ เพราะฉะนั้น3อันนี้ถ้าเราทำควบคู่กันไปทั้งเรื่องพออยู่พอกินพอใช้ดูแลสิ่งแวดล้อมเนี่ยก็จะเป็นเศรษฐกิจพอเพียงตามที่พระเจ้าอยู่หัวเนี่ยท่านทรงตรัสไว้ การที่จะทำให้ เกษตรกรเนี่ย ทำ ในเรื่องของ ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงให้สำเร็จเนี่ยหลักสำคัญคือ อาจจะต้องทำให้เกิดสัมมาอาชีพเต็มพื้นที่ เราพูดถึงการพออยู่พอกินพอใช้แล้วเนี่ย ทางศูนย์เราก็ขยาย ในเรื่องของการพอกินโดยการสนับสนุนให้เกษตรกรเนี่ย รวมกันเป็นเครือข่าย และปลูกข้าว แบบปลอดสารพิษ รวมตัวกันช่วยเหลือกันเป็นกลุ่ม พากันแปรรูปและขายผลิตภัณฑ์ออกมาเป็นข้าวสารซึ่งอันนี้ใช้เวลานานเหมือนกันกว่าจะทำให้เกิดเครือข่ายเป็นสัมมาชีพได้สิ่งเหล่านี้ทั้งหมดเนี่ยเราก็ต้องการให้เกษตรกรเนี่ยรวมกัน ถ้าอันไหนแปรรูปได้ก็แปรรูปอันไหนรวมกันขายได้ก็รวมกันขายเพราะว่ามันเป็นการต่อยอดในเรื่องการฝึกอบรมไปแล้ว หลัก ที่มาใช้ในการ เป็น ฐานคิดในการปฏิบัติและดำเนินงานของศูนย์เนี่ย เราก็ยึดหลักตามสิ่งที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยท่านได้ ทรงประทานไว้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเดินทีละก้าว กินข้าวทีละคำทำทีละอย่าง เราคิดว่าอุปสรรคไม่เป็นปัญหา ถ้ามีปัญญาและความอดทน และสุดท้ายเนี่ยสำคัญที่สุดก็คือว่าเราต้องสร้างตัวอย่างความสำเร็จ นะครับหนึ่งตัวอย่างความสำเร็จเนี่ยดีกว่าการไปพูดเป็นหมื่นๆครั้ง เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้นะก็เป็นหลักสำคัญที่จะนำ มาปฏิบัติในการดำเนินงานของศูนย์ และเป็นที่มาของสิ่งที่ทำให้ศูนย์เนี่ยสามารถดำเนินการมาได้ถึงทุกวันนี้ อันนี้เป็นเรื่องสำคัญ สำหรับเกษตรกรที่ต้องการ จะประสบความสำเร็จในชีวิตเนี่ยก็ต้องย้อนกลับมาถามว่าท่านมีศรัทธา ในสิ่งที่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยได้ประทานไว้ก็คือเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงหรือไม่ นะเพราะสิ่งเหล่านี้เนี่ยคนเราจะประสบความสำเร็จได้เนี่ยก็ต้องหันมาย้อนดูว่า ทุกวันนี้เนี่ย เรามีการกระทำหรือมีพฤติกรรมอะไร ที่ เขาเรียกน้อมนำหลักปรัชญาของพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยไปกระทำหรือเปล่า เพราะฉะนั้นเกษตรกรเนี่ยต้องกลับไปน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยไปปฏิบัติด้วยความเพียรอันบริสุทธิ์และอย่าท้อถอยง่ายๆ เพราะความสำเร็จเนี่ยของเกษตรกรเนี่ยไม่ง่ายและไม่สามารถเกิดในวันเดียว ต้องอาศัยความศรัทธาความมุ่งมั่นและก็เอาจริงสำคัญที่สุดคือเกษตรกรเนี่ยต้องรู้จัก คำว่าให้มีกลุ่มมีเพื่อนมีเป็นเครือข่ายเนี่ยถึงจะรวมตัวกันถึงจะสามารถที่จะฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคของเกษตรกรเราไปได้ อันนี้ก็อยากจะฝากเป็นข้อคิดไว้
จากการดำเนินงานของศูนย์ศึกษากสิกรรมธรรมชาติสระแก้ว ที่ได้เข้าร่วมโครงการพัฒนาการเกษตรตามแนวทฤษฎีใหม่ โดยยึดปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นั้น ทำให้การดำเนินงานตลอดจนการถ่ายทอดองค์ความรู้ทางด้านการเกษตร ในแขนงต่างๆ ประสบความสำเร็จ จนกลายเป็นศูนย์กลางการเรียนรู้ของเกษตรกรในพื้นที่ ด้วยความพร้อมทั้งสถานที่ฝึกอบรม และองค์ความรู้ต่างๆ จึงสามารถช่วยให้การทำการเกษตรมีความสะดวก และมีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้น ลดค่าใช้จ่ายภายในครัวเรือน และเป็นการสร้างความมั่นคงทางชีวิต ให้แก่เกษตรกรและบุคคลที่เข้ามาเรียนรู้อีกด้วย